สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะบนกระดานเนี่ยอาจารย์ก็เขียนไว้แหละ 98808725 แต่จริงๆแล้วความโดดเด่นในครั้งนี้เยอะเลยต้องละเอียดมากๆเลยนะค่อยๆทำความเข้าใจกันนะก็จะได้เห็นว่าอะไรที่โดดเด่นแบบจริงๆนะคะแล้วก็อย่าทิ้งเลขเก่าๆที่อาจารย์บอกเพราะว่าที่มาไม่หมดเนี่ยเขาก็จะมาในงวดต่อๆไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขายหนังสือก่อนค่ะหนังสือดาวใดเด่นนะคะปี 2567 ออกแล้วนะคะไลน์มาที่ 0618192756 นะคะราคาเล่มละ 999 บาทนะคะเลขบัญชีอยู่นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะคะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยถูกรางวัลใหญ่รวยรวยรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะปี 2567 เนี่ยเป็นโอกาสทองของทุกราศีที่มีโอกาสในความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยเปลี่ยนร้ายกลายดีให้หมดเลยเนื่องจากดาวพระมฤตยูที่กุมดาวพระพฤหัสบดีหรือก่อนวันที่ 30 เมษายนเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็อยู่ติดประชิดกับดาวพระมฤตยูคือราศีเมษกับราศีพฤษภ 5005 เนี่ยเขาจะช่วยดวงชะตาทุกๆราศีให้ร้ายกลายดีได้อย่างปาฏิหาริย์ทีเดียวเพราะฉะนั้นค่อยๆบริหารตัวเองให้ดีๆนะคะเป็นปีทองของชีวิตทีเดียว เรามาเริ่มกันเลยนะคะในวันที่ 30 เมษายน 2566 ในเวลาประมาณ 15:45 น.ลัคนาจะสถิตที่ราศีพฤษภจริงๆแล้วดาวเด่นยังอยู่เหมือนเดิมเลย 9009 แต่ออกไปแล้วก็ดีได้ตัดทิ้งนะคะตอนนี้ที่เด่นๆเลยเนี่ยถ้าไม่พูดถึงและออกเสียดายเสียดายคือ 46 และ 13 ชัดเจนเลย 46 13 หรือเราอยากจะสลับก็ได้เป็น 63 61 ด้วยแล้วก็ 41 แล้วก็ 43 ด้วย จะสังเกตเห็นไหมว่า 45 เนี่ยไม่ออกสักทีอาจารย์เนี่ยแอบดูตลอดเลยเพราะว่าดาวที่เด่นจริงๆคือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร 53 และตอนนี้เกษตรแลกเรือนด้วยระหว่าง 35 กับ 53 โดดเด่นมากนะได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือน 51 ก็ได้ 56 ก็ได้ 54 ก็ได้ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งราชาโชคและกมุตเกณฑ์ของดวงเมืองดวงโลกที่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารแฝงแสงถึงราศีพิจิกที่มีดาวพระพุธและดาวพระศุกร์สถิตอยู่สี่โงลักษ์โดดเด่นนะคะ และดาวเจ้าเรือนราศีเมษก็มาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี 3 ในเรือน 5 5 ในเรือน 3 ดูดีๆนะ 4 โงลักษ์ แล้วก็ดาวพระอังคาร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมา 4 6 4 5 3 5 แล้วก็ 15 นะคะ ดาวพระจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะ ชุดที่2นะคะ ยิงมุมปลายหอกกับดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารระวัง 2 7 2 1 2 3 และชุดตรีโกณธาตุน้ำ 2 8 2 6 2 4 8 6 และ 8 4 ที่อาจารย์เขียน 80 กับ 89 87 เนี่ยยังไม่มาในชุดตรีเทพนะคะ 87 78 เนี่ยยังไม่มาแล้วก็ 25 ราศีทวารเป็นราศีที่ทำให้ดวงเนี่ยแข็งแรง เพราะฉะนั้นมีอยู่ 2 องค์คือ 2 และก็ 5 นะคะจดนะ 4 6 1 3 2 7 2 8 2 5 5 3 และ 15 ค่ะ ก็ในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ